มันมีสองคนไง
เดี๋ยวเด้อ
ครับครับครับ
เดี๋ยว ตาเบิ่งเด้อ
ก็สั่นกูสิจับจับมึงไงที
เด้อลูกเด้อหลวงตาเสียเบิ่ง
เอาเพราะเอาตรงตรง
คือว่าเป็นหยังต้องเว้าเด้อ
พี่เยี่ยมถ่ายไปหลายๆที่ผมถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายภาพ
ได้ยินบ่ ถ่ายเลยกล้องบ่ได้อันนั้น
จะตัวไหม
บ่ได้ซื้อฟิล์ม
พี่
ไม่จะจับหรอก
พี่เอาเอานี่ผมถ่ายนะ
นี่เห็นบ่
เข้าใจปะ
เห็นบ่
ผมส่งถ่ายยัง
เป่าห้องนอนไว้เด้อ
อืม
นี่หยังอยู่ในนี่
ครับครับ
ขอลบไปเบิ่งของนอนก่อน
แม่นแม่กู
เฮ้ยเต้นเต้นเต้น
นี่อันนึงอ่ะ
ล็อกไว้ให้นะปืนเดียว
นี่อันนึงว่ะ
ล็อกล็อก
เนี่ย นี่มันบ่เทียนตัดตัดเมื่อคืนนี่
อ่า
อันนี้คือครีมตัดเมื่อคืนนี้ เบิ้งเนี่ยถ่ายวิดีโอไป
พ่อ ไอ้
นี่ นี่ซะกันเออ
อืม ถ่ายถ่ายรูปรูปนั้นนะ
หูดหูดซิบอันนี้ผู้กองทั้งทางนี่ยังไงเออ
มึงเสพยามากไหมใช่ไหมขึ้น
ผมว่าผมว่าสูบยาครับ
นั่นอันนี้อันนี้คือไฟใส่
อันนี้แม่
ไป
หัว
ใส่หัวอุปกรณ์
ที่มึงอ่ะมึงมีระเบียบปะ
นี่นี่
ว่าว่าเปิดกันนะรถคันนั้น นี่เก่าๆนั่นน่ะ
บ่ได้ว่าอยู่ในผลอยู่ในคลอง
รถพี่กับมันคือติดทะเบียน
มันท่ายไงก็เลยเอาลง
ทะเบียนเทียน
อันอันนี้บ่ได้
เป็นเจ้าในรถถือกฎหมายครับรถผมมือเดา
ผมบ่ได้ถ่ายไว้
บ่แม่นนะแม่เลขเลขไปทะเบียนมันถือบ่
ทะเบียน ทะเบียนปลอมถือว่า คือครับ
ฮะ
รถว่าได้เปลี่ยนป้ายครับ
อย่างน้อยเบิ่งก็รู้ดอกมาปลอมมาปลอมมา
เนี่ย
รถไม่ได้เปลี่ยนป้าย
พื้นแค่นี่ตัวพ่อแม่อยู่ไส
เอ่อ
พ่อแม่อยู่ไส
คนไม่กระตินครับทั้งมันใหม่อ่าทั้งผม
กาฬสินธุ์
รถมาได้เมียอยู่นี่รถไป
มา โดนแล้วครับ
อันนั้นโยมใส่ก่อนที่
รถรถคันนี้มันจะใส่
ไม่ได้ซื้อมาครับ
มาจากไอ้
บ่เดี๋ยวเอาขึ้นรถไปเลย
นะ
มาจาก
เอาเอาขึ้นไปเบิด
คันนี้แม่นนี่
รถคันนี้มาจากกาฬสินธุ์ครับมีใบครับคันนี้มีใบ
ตรงมาไป เอาส่วน
นั่นละ
เออว่า
ตัวมา
เอาคันนั้นขึ้นเอาคันนี้ขึ้น
อย่างว่าอย่าง
วันนี้ขั้นนี้นี่
รถเอารถยนต์ไป
ฟังบัดนี้
เครื่องมือต่างๆมึงมาใส่เครื่องมือต่างๆนี่
อันนี้เครื่องมือของผมครับผมไม่เกี่ยว
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ไป
ขั้นนั้น
ปิดปากเลย
วันนี้เวลามานี่ เอาไหนมัด
ครับครับไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
เอาเสียบครับ
ไม่พูดครับ
เสียบอยู่ใส่
เอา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 นี่
นี่ครับที่หลัง
นี่นี่นี่เอา
เอาเสียบอยู่ใส่ไปดึงออกมาเอาดึงแล้วซี่ซี่
นี่เชือกมันวะ นี่ นี่นี่เชือกมัดรถมันวะ
เอานี่นี่
ซี่ซี่
เออว่าความจริงเดี๋ยวก็ต้อง
ครับ
ซี่ออกมานี่
ตัว
ลงมานี่เออ
เออ
ลงมาว่างไว้เออ อันนี้
ผู้กอง
นี่คีบ
คือเสียบ
ผู้กองนี่นี่ถุงมือนี่มาใส่
พี่อยู่ไหนครับขอนแก่น
คีบไงกว่านี้มีป่ะ คีบไงกว่านี้มีป่ะ
นี่ละที่ตัด
โอ้คีบนั่นนี่จะไปตัด
ผู้กองมาใส่
พี่จะมากาฬสินธุ์น่ะ
วันนี้
ไปตัดอะไรไปตัดอะไรนั่น
เป้เป้เป้ที่ตัวไพ่ไปใส่
ก็ทันนะพี่รออ่ะ
เป้ที่ไพ่ใส่ขี้มไป
รอพี่อ่ะ
นี่ครับ
เออมานี่เดี๋ยวไปซี่
คนข่าวใหญ่นะพี่
เออเป้มาเอาเป้เอาเป้มา
ซี่มาซี่นี่แล้ว
ครับครับ
เอาเป้ใส่นั่นมา
ซี่เออซี่ถ่าย
เออตรงสถานที่รถตรงสถานที่ผมกลับไหม
มาถ่ายมาถ่ายวิดีโอถ่ายไปเรื่อยๆ
บ้านไหน
เดี๋ยวผมส่งกำลังใจให้ครับ
ผู้ใดถ่ายวิดีโอ เออถ่ายวิดีโอไปถ่ายเออเอา
เดี๋ยวพี่เกด
เอาไปพ่นบัดนี้ถือไป
ไปไปไปครับสิบรอบแล้วก็ยี่สิบรอบ
ไปไปไปเยี่ยม ว่างว่างไว้นี่เออ
เออเป็นความจริงเอาไปยังเอาไปยังไม่ยังหรอกไม่ต้องตัวเขาหรอก
ว่างไว้นี่เอาไปยัง นั่งลง นั่งลง เออ
ครับครับครับสิมาไหม